ขอโอกาสครูบาอาจารย์คณะแม่ชีและก็เพื่อนๆผู้ร่วมเกิดแก่เจ็บตายทั้งหลายเนาะ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด <coughs> วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ เมื่อกี้หลวงตาพูดถึงเรื่อง เหตุปัจจโยเนาะ หรือเรียกว่าอุปนิสัยปัจจโยนิสัยเป็นเหตุเป็นปัจจัยเนาะ <coughs> ทำไมเรียกว่าอุปนิสัยปัจจโยเนาะ นิสัยนิสัยเป็นบ่อ บอกเหตุเนาะ บอกผลเนาะ เออ อยากดีอยากได้ดีแต่ไม่อยากทำความดีเนาะนี่นี่นี่มันเป็นไปไม่ได้เนาะ เพราะฉะนั้นคนอยากดีเนาะ ต้องอยากทำความดีก่อน นะ อ่า อยากทำความดีเนาะอ่า มันได้ดีเองนะเรียกว่าเหตุปัจจโยนะ อ่าแต่ไม่แต่อยากได้ดีแต่ไม่อยากทำความดีเนาะ มันเป็นไปไม่ได้เนาะ อุปนิสัยปัจจโย นิสัยนิสัยความประพฤติกรรมเนาะ อ่า <coughs> ความเคยชินเรียกว่านิสัยเนาะ เรียกว่าสันดานเนาะ ฝึกสันดานฝึกนิสัยตัวเองนะ อ่า อ่าโดยการฝึกฝนตัวเองนำศีลนะเนี่ยนะแก้ข้อห้าม มากำหนดมาฝึกตัวเองมาแก้ไขตัวเอง ให้อยู่ในกรอบของคุณงามความดีคือศีล เรียกว่า <coughs> ทำตัวเองให้เต็มของความเป็นคนก่อน <coughs> เมื่อความเป็นคนมันเต็มสมบูรณ์แล้วนะ อ่าก็เป็นคนแล้วเป็นคนดีทีนี้เมื่อเป็นคนดีก็เลื่อนไปสู่ความเป็นอริยะได้ เห็นไหมตอนนี้เป็นคนมันยังไม่เต็มเลยนะ มันยังมีมารยาท้าทายอยู่โกหกหลอกลวงอยู่นะ มันยังไม่เต็มนะ อ่า ถ้าอยากเป็นคนให้เต็มสมบูรณ์แบบสมบูรณ์ด้วยศีลนะจำไว้เป็นคนเนี่ยนะ ถ้ามีศีลเป็นคนเต็มคนแล้วจิตใจเป็นเป็นคนแล้ว นะ อ่ายกระดับจากสัตว์และ จากสัตว์เดรัจฉาน จิตใจสูงขึ้นพูดง่ายๆ ถือว่าเต็มภูมิของมนุษย์แล้ว ประพฤติปฏิบัติไปมันก็จะเลื่อนขั้นไปสู่ความเป็นอริยะเองเรียกว่าฝึกนิสัย นะ อ่าเรียกว่าบารมีก็ได้เนาะ อ่าบารมีเหมือนสัตว์ก็เป็นสัตว์บารมีเหมือนเทวดาก็เป็นเทวดานิสัยเหมือนยังไงก็เป็นอย่างนั้น นะ อ่า พระพุทธเจ้าพูดว่า คนดีเนาะก็ทำชั่วได้ยาก คนชั่วก็ทำดีได้ยาก ด้วยเหตุคำว่าอนิอุปนิสยปัจจโยนี่แหละ ถ้าฝึกฝนตัวเองจนเป็นคนแต่คนดีเนี่ยมันไม่มีหรอกที่อยากจะไปทำความชั่ว มันเห็นโทษเห็นภัยนะ อ่า อ่าอ่าที่มาทับถมตัวเองนะ นะ มันก็เลยพัฒนาตัวเองไปสู่ความดีความงามเนาะ เลื่อนขั้นสู่ความเป็นอริยชนได้ นี่นะ เพราะฉะนั้น นะขอให้พวกเรานะ ผู้ใฝ่ในคุณธรรมใฝ่ใน ความเป็นความสงบแห่งใจทั้งหลาย ต้องใฝ่ในศีลก่อนใฝ่ในความดีก่อนเนาะ อ่านะ นำความดีนำกุศลนะ เพื่อมาลบล้างอกุศลไม่เกิดขึ้นสู่หัวใจเนาะ เรียกว่าอุปนิสยปัจจโยฝึกจนเป็นความเคยชินน่ะ เหมือนเราฝึกอานาปานสติเนี่ย อ่าฝึกจนนอนหลับ นะ อ่าฝึกจนหลับ หลับไปตื่นมาก็คว้าหาลมก่อน นะ เอาลมเป็นที่พึ่งก่อนเอาอานาปานสติเป็นที่พึ่งก่อน เมื่อเมื่อเมื่อทำเป็นนิสัย ไม่ต้องไปหวังเลยไม่ต้องไปหวังผลอะไรแค่มีสติอยู่ในลมเนี่ย ฝึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆกลายเป็นนิสัยเรียกว่าเป็นเป็นสัญญา ดูลมหายใจจนเป็นอานาปานสัญญาหรือเป็นนิสัย อ่ะ แค่นั้นแหละ นะ ส่วนผลมันจะได้รับของมันเองเราจะมีความว่าเออมันได้รับผลนะ อ่าผลเป็นสิ่งที่เราได้รับ เรียกว่ามรรคก็คือการปฏิบัตินี่แหละนะ อ่ามรรคมรรคมันคะแปลว่าถนนนะถนนเป็นว่าทางเดินทางเดินเนาะ ทางที่เราจะปฏิบัติเนาะ อ่า เมื่อฝึกฝนตัวเองดีแล้วนะอ่านี่ ค่อยฝึกคนอื่นพระพุทธเจ้าว่าอย่างนี้เนาะ แต่ทุกวันนี้ยังไม่ได้ฝึกฝนตัวเองเนาะ อ่าอย่างหลวงปู่มั่นพูดว่า คนที่ยังไม่เข้าถึงมรรคถึงผลไม่เคยถึงนิพพาน และจะมาสอนคนไปนิพพานมันเป็นไปไม่ได้ นะ เพราะตัวเองก็ไม่รู้จัก นะ เพียงแต่คาดคะเนคาดเดาเอานะ อ่านะ เออมันก็เลยเกิดความผิดพลาด มันก็เลยมีการขัดแย้งถกเถียงกันเพราะอะไรต่างคนต่างไม่รู้ นะ อ่าถ้าคนเข้าถึงตรงนี้แล้วรู้แล้วนะจะไม่ถกเถียงกันเด็ดขาดเนาะ อ่าเพราะฉะนั้นนะอุปนิสัยปัจจโยเนาะฝึกนิสัยเนาะอ่าฮะให้อยู่ใน คุณงามความดีอยู่ในศีลในธรรมนะอยู่ในอานาปานสตินะ เออ เออนิสัยนิสัยฝึกนิสัยนะ ฝึกให้เกิดความเคยชินนะ เออไม่ต้องอยากได้อะนะมันก็ได้เองเกิดผลเองเนาะ เออ อันนี้เร่งรัดเอานะ เออ ทำก็อยากให้เสร็จไวๆอย่างเงี้ยเอองานมันก็จะไม่ดีเนาะ เออ นะ เพราะฉะนั้นขอให้พวกเราตั้งอกตั้งใจฝึกฝน อ่านะเออ อ่าบางทีเนี่ยมาคุยกับโยมมากๆเนี่ยเขาก็ดึงออกไปสู่โลกนะ อ่าแทนที่จะดึงเข้ามาสู่ศีลสู่ธรรม อ่าอ่ายิ่งอ่าทำไมหลวงตาถึงไม่อยากอยู่ใกล้บ้าน บวชปุ๊บทำไมหนีไปอยู่ไกลบ้านเลยเพราะว่าคนรู้จักเยอะ เพื่อนก็จะมาหาเยอะมาหาบ่อย มาแล้วก็จะมาคุยเรื่องเดิมเรื่องเก่านะ เออเห็นไหม ดึงจิตใจเราออกไปข้างนอกเห็นไหม เอาไปเอามา อ่าเราก็เลยไม่ได้ไปเลยอ่ากลับไปสู่ที่เดิมอีกเนาะนี่แหละเนาะ อ่าตอนฝึกฝนใหม่ๆต้องมีอ่าเห็นโทษเห็นภัยนะของการอ่าคุยกันเนาะ นักปฏิบัติเนี่ยไม่ต้องพูดมากไม่ต้องพูดมากเนาะ อ่านะ ขอให้มีอ่าสติรู้ตัวรู้สึกตัวอยู่เนาะเออเนาะ อ่า เนี่ยงานเมืองโบราณเราก็ไปผ่านมาแล้วเนาะ เมืองโบราณสมุทรปราการเนาะ อ่าเขาก็มีศรัทธานะ อ่าไม่ใช่ศรัทธาธรรมดานะศรัทธาเต็มร้อยเกินร้อยเลย นะที่ต้องเสียสละ เพื่อนำพาไปสู่ความดีเห็นไหม อ่าพาหลวงตาร่วมกับหลวงตา ไปบิณฑบาตบิณฑบาตได้อะไรล่ะ นะให้เขาได้ทานเห็นไหม คนเขาก็ได้ทานนะเห็นไหม เออ อ่าเห็นไหมได้จาคะ นะ ลงทุนหน่อยก็ไม่เป็นไรอะนะ เออ นี่ลงทุนเป็นล้านๆเลยนะ อ่าถ้าหลวงตาอยากได้ของบิณฑบาตเนี่ยไปซื้อเอาได้เป็นคันรถได้เยอะเลยแหละเงินล้านเนี่ย เห็นไหมเห็นไหมแล้วต้องการตอนนั้นจะไปบิณฑบาตไม่เมื่อยตุ้มทำไม อ่าเพราะว่าอยากสร้างเหตุให้คนได้สร้างเหตุร่วมกันเนาะเห็นไหม เออไม่ได้ไปสนใจตัวนั้นนะสนใจคนที่มาใส่บาตรนี่ได้มาทานเห็นไหม เออนะ อ่านี่กูยังเป็นหนี้อยู่เลยนะเนี่ย เพราะว่ามันรอกูกลับมาอยู่ยังไม่ได้จ่ายค่ารถเขา สิบหกคันน่ะ ฮะ เออเห็นไหมนี่ค่าพาหนะเนี่ยนะ ก็เยอะเหมือนกันนะ อ่าหลายแสนน่ะเกือบล้านน่ะเห็นไหม อ่าเนี่ยลงทุนไปเพื่อให้พวกเราได้ไปเปิดโอกาสให้เขาได้ทาน นะแล้วกูก็เหนื่อยเกือบเป็นลมด้วยนะน่ะ เห็นไหม ถ้ากูอยากได้ของที่บิณฑบาตกูไปซื้อเอาไม่ดีเหรอ จริงไหม แต่มันไม่ใช่เหตุ เราพาสร้างเหตุเนาะนี่นะเออ เพราะฉะนั้นเราว่าโอ้พอใจเนาะพอใจนะ เนี่ยคนเรือนหมื่นมาใส่บาตรเนาะ อ่าเกิดความศรัทธาเห็นพระเจ้าพระสงฆ์หมู่ใหญ่เอ๊ะ ไปเดินบิณฑบาตเนาะ อ่าพร้อมทั้งแม่ชีด้วยแม่ชีก็ขาวนะ อ่าเกือบเป็นลมก็มีเนาะดีครั้งแรกมันเป็นอย่างนี้ครั้งต่อๆไปก็จะคล่องกว่านี้ ถ้าทุกอย่างครั้งแรกก็จะเป็นอย่างนี้แล้วเนาะ <coughs> นะเพราะยังไม่เคย นะ ครั้งแรกเคยครั้งแรกเนี่ย นะมันจะเป็นอย่างนี้แหละ ตุกตุกตักตักตะขิดตะขัดเนาะ ครั้งต่อไปนี่คล่องแหละเริ่มคล่องแล้ว ด้วยความชำนาญเนาะเออหวังว่าปีหน้า จะได้ไปอีกเนาะเออเนี่ยจะจัดอีกว่างั้นทุกปีอย่างเงี้ยเนาะ ขออนุโมทนาสาธุการกับ เมืองโบราณแล้วก็คณะสงฆ์ ทุกๆรูปที่ไปหรือไม่ไปแล้วก็ขออนุโมทนา กับคณะแม่ชีที่เสียสละตัวเองไปเนาะ ก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกๆคนด้วยที่ไปร่วม สร้างปรากฏการณ์ตักบาตรเทโวโรหณะที่เมืองโบราณสมุทรปราการขออนุโมทนาสาธุการด้วยธรรมรับพรเนาะ ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะชมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกปา จันโดปรระโสยธามณีโชติละโสยธา อภิวาทนาสีริสะนิจังบุทาปจายิโนจตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภะลัง